ไซต์ของประชาธิปัตย์หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์นะเล่าให้ฟังซิ
เบื้องลึกปมเดชอิดหักเฉลิมชัยเกมร้อนเปลี่ยนกัปตันก่อนล่มกลางพายุ
อ่าครับเป็นไงฮะ
จากทีมข่าวแนวหน้านะครับบอกว่าแหล่งข่าวจากพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยปมแตกหักที่ทำให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แม้ว่านายเฉลิมชัยจะอ้างเรื่องสุขภาพแต่ประเด็นร้อนจริงๆนั้นมาจากแรงกดดันในพรรคโดยเฉพาะในกลุ่มสสและกรรมการบริหารพรรคที่เห็นว่านายเฉลิมชัยไม่สามารถนำพาพรรคประชาธิปัตย์อยู่รอดหรือทำให้สถานการณ์ของพรรคดีขึ้นได้โดยเฉพาะท่าทีของนายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคที่เปิดหน้าชนนายเฉลิมชัยอย่างหมดสิ้นความเกรงใจแหล่งข่าวระบุว่าก่อนหน้านี้นายเฉลิมชัยกับนายเดชอิศได้เคยปิดห้องคุยกันร้อนแรงถึงขนาดมีการเอ่ยชื่อบุคคลบางคนที่น่าจะมาเป็นผู้นำและทำให้สถานการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ดีขึ้นซึ่งถือว่าเป็นการสื่อสารอย่างชัดเจนว่าต้องการให้นายเฉลิมชัยลาออกไปเพื่อเปิดทางให้คนอื่นที่มีความเหมาะสมมากกว่ามาฟื้นฟูพรรคทั้งนี้จุดแตกหักที่ทำให้นายเฉลิมชัยตัดสินใจว่าไม่สามารถทำงานร่วมกันได้อีกต่อไปก็คือวันที่นายเดชอิศขาวทองยืนยันว่าพรรคประชาธิปัตย์ตัดสินใจอยู่ฝั่งพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ได้ปรึกษาหรือถามความเห็นจากนายเฉลิมชัยก่อนร่วมกับคณะพรรคเพื่อไทยไปเจรจากับพรรคประชาชนโดยพูดกับนักข่าวแบบไม่ให้เกียรตินายเฉลิมชัยเลยว่าอ้าวลืมบอกพี่ต่อ และข่าวเปิดเผยด้วยนะครับว่าในจังหวะเดียวกันนั้นนายเฉลิมชัยได้รับทราบว่ามีสสของพรรคกลุ่มหนึ่งได้ไปพูดคุยกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะให้กลับมาช่วยฟื้นฟูพรรคด้วยยิ่งเป็นการตอกย้ำอย่างชัดเจนว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องการนายเฉลิมชัยอีกต่อไปนอกจากนี้วันเดียวกันที่นายเฉลิมชัยลาออกนายชัยชนะเดชเดโชรองหัวหน้าพรรคก็โพสต์ภาพคู่กับนายกรจาติกวณิชพร้อมติดแฮชแท็กว่าฟ้าวันใหม่สดใสเสมอ ยิ่งสอดคล้องกับกระแสข่าวพายุภายในพรรคกระหน่ำจนนายเฉลิมชัยสุดจะทนไหวอนาคตทางการเมืองของนายเฉลิมชัยนับจากนี้จะยุติลงเด็ดขาดเหมือนที่เคยประกาศไว้หรือไม่ยังไม่มีใครยืนยันได้ขณะที่อนาคตของพรรคประชาธิปัตย์จะได้ใครมาเป็นผู้นำฝ่าพายุต่อไปก็ยังไม่มีคำตอบชัดเจนเช่นกันโดยเฉพาะนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ยังคงเก็บตัวเงียบไม่ตอบรับหรือปฏิเสธอย่างชัดเจนครับ
อืมครับ